สวัสดีตอนสายๆนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางสู่จังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งนะครับ กาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมวัดวัดหนึ่งแถวห้วยกระเจ้านะครับเดี๋ยวเราเดินทางด้วยกันนะครับไปกันครับ ทางผ่านที่เราจะไป วัดนะครับ ธรรมชาติสวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นวิวต้นตาลไหมครับต้นตาลแบบที่เป็นดงเยอะๆเลยนะครับที่ผมเคยเห็นก็แถวเพชรบุรีนะครับ ที่นี่ กาญจนบุรีนะครับช่วงท่าม่วงนะครับเริ่มมีต้นตาลเหมือนกันนะครับเป็นดงๆอย่างนี้สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นวิวระหว่างทางที่เราจะไปวัดทิพย์สุคนนะครับ เดี๋ยวเราจอดติดไฟแดงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับไปทางพนมทวนนะครับเพื่อนๆตามป้ายที่บอกเลยนะครับ ไฟแดงเยอะมากเลยนะครับ160กว่าวินะครับเมื่อกี้ตอนนี้เหลือ110วิแล้วนะครับ แล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับวัดทิพย์สุคนธารามอยู่อำเภอห้วยกระเจ้านะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดทิพย์สุคนธารามแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเด็กๆมาอบรมอยู่ด้านบนนะครับก็จะมีเสียงวิทยากร
มาแล้วลองไปลูก หิวข้าว
ดังอยู่ด้านบนนะครับ
พระอาจารย์ก็จะปล่อย11:30 อยู่แล้วเพราะ 11:30 เราปล่อยอยู่แล้วใช่ไหมนี่มา11:20ร้องไห้เป็นคนแล้วนี่ใคร
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศวัดนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์กันนะครับ
พระอาจารย์ยังไม่ได้พูดเรื่องพ่อแม่เลยร้องไห้ไปแล้ว
ไปกันครับ
สรุปเป็นไร เป็นไร ครับก็พระอาจารย์ก็รู้ครับว่าเขาไม่ได้บอกพระอาจารย์เป็นไร เนี่ยคาใจมากเลยเป็นไร เป็นไรหิวข้าวเลย ฮะ หิวข้าว แล้วนี่เราไม่ได้กินข้าวเลยลูก อ๋อนี่เราไม่ได้กินข้าวเราพระอาจารย์ ไม่บอกพระอาจารย์
และนี่ก็เป็นวิวด้านบนโบสถ์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมตรงองค์พระใหญ่ด้านล่างนะครับเราขี่รถเลยเข้ามาด้านในก็จะเป็นวัดนะครับแล้วก็มีโบสถ์นะครับ วันนี้จะมีน้องๆมาอบรมธรรมะนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเด็กๆเล็กๆมาอบรมธรรมะก็เป็นพระอาจารย์อบรมให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านล่างกันครับตรงองค์พระใหญ่นะครับ เพื่อนๆแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับร่มรื่นดีนะครับ ก็ตอนนี้เด็กๆที่มาอบรมก็พักทานข้าวกันแล้วนะครับ เด็กๆน่าจะประถมนะครับเห็นตัวเล็กๆมาอบรมธรรมะกันนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งครับที่อยู่ ด้านในนะครับ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ ก็เมื่อสักครู่ที่เราไปถ่ายพระพุทธรูปในองค์พระวิหารนะครับก็จะชื่อพระวิหารพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ก็จะเป็น วิหารอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนเดินเลยตรงพระอุโบสถมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาลงไปข้างล่าง ไป ไหว้สักการะองค์พระใหญ่กันนะครับ นี่เป็นวิวด้านบนนะครับที่เราขึ้นมาบนวัดนะครับเพื่อนๆ โอ้ยน้องหมาวิ่งตัดหน้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปตรงองค์พระใหญ่นะครับ ไปสักการะตรงองค์พระใหญ่กันนะครับก็จะเป็นวิว ขึ้นเนินเขามานิดๆนะครับเนินเขาไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นธรรมชาติอยู่สองข้างทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะองค์พระใหญ่ด้านหน้ากันนะครับไปกันครับ ก็บริเวณนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับเพื่อนๆลานจอดรถข้างในกว้างขวางมากเลยนะครับ เพื่อนๆจอดรถได้หลายคันเลยนะครับมีลานจอดรถทั้งสองลานนะครับวันนี้ ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับน่าจะต้องเป็นวัน หยุดยาวหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับถึงจะมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าแล้วนะครับจากลานจอดรถนะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอ องค์พระด้านหน้าเลยนะครับเพราะองค์พระสูงมากเลยนะครับ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปแบบสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันได้นะครับ วัดทิพย์สุคนธารามนะครับ อำเภอห้วยกระเจ้านะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ เพื่อนๆด้านหน้าเพื่อนๆนั่นก็จะเป็นวงเวียนนะครับถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีเปิดน้ำพุนะครับตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นยาวๆเป็นมุมถ่ายรูปได้นะครับเพื่อนๆ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวไป สักการะ องค์พระด้านหน้ากันนะครับ แต่ด้านหน้าของเพื่อนๆก็คือองค์พระใหญ่นะครับ ไปไหว้พระด้วยกันครับเพื่อนๆ ไปครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง6 นาทีนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันครับ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยววัดทิพย์สุคนธารามแล้วจะได้ตามรอยเราได้นะครับ ไปกันครับ <laughs> ไปกันครับเพื่อนๆ เรามุ่งหน้าออกจากวัดนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับเพื่อนๆ อีก 1.6 กิโลนะครับ ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราปักหมุดไว้นะครับ ไปกันครับ เนี่ยตรงไปเรื่อยๆครับ พอเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปครับ พอเราออกจากซุ้มประตูวัดนะครับ เราก็เลี้ยวขวานะครับ ก็อีกประมาณแค่ 450 เมตรเองนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ความระมัดระวังในการข้ามถนนด้วยนะครับ ครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ 88 นะครับเพื่อนๆ ไปกันครับ ไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือของเราก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะครับ อยากจะบอกว่าอร่อยจนต้องเบิ้ลครับ เส้นนี้เราเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่นะครับ เส้นบะหมี่นะครับเพื่อนๆ ชามที่2นะครับ ไปกันครับทุกคนเดินทางกลับบ้านกันกินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้ววันนี้เบิ้ลก๋วยเตี๋ยว2ชามเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดทิพย์สุคนอร่อยนะครับถ้าเพื่อนๆแวะมาไหว้สักการะที่วัดทิพย์สุคนอย่าลืมแวะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้านหน้าวัดทิพย์สุคนนะครับชามละ30 บาทนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้คลิปวัดทิพย์สุคนธาราม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอห้วยกระเจ้านะครับ ท่านเพื่อนวันหยุดไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับแนะนำให้มาทำบุญวัดทิพย์สุคนธารามนะครับแล้วก็สามารถเป็นทางผ่านไปเที่ยวสู่จังหวัดกาญจนบุรีได้อีกนะครับและสุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปถัดไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย